สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้สัก งานเคลือบนะครับ ใส่ชุด ถังหน้านะครับ ไม้สักลายสวยๆนะครับ งานเคลือบสีอ่อน ทรงมือสอด รองแก้มสองข้างนะครับ แกะลายกันลื่นหน้าหลัง เดินร่องให้พร้อมใส่นะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.